ลองกดอันนี้ทดสอบนะครับ เป็นระบบออฟกริด ตอนนี้ใช้กับไฟเบอร์
ยกออกไปนั่นก่อนไป
2,000 วัตต์
ปากเลย
ตัวเดี๋ยว ตัวนู้นน้อยกว่าเหรอฮะหรือเท่ากัน
ใบมันน้อยกว่าหรือเปล่า มันต้องดูตรง สติกเกอร์ครับว่ามันใช้กี่วัตต์ ตัวนี้มัน 2,000 วัตต์ เพราะนี้ละลายไปหมดแล้ว
นี่
ตัวนี้กี่วัตต์
แต่อย่างมันก็ไม่เกินนี้แหละครับ
อันนี้ก็
2,000 2,200 ประมาณนี้ตู้เชื่อม เอ้ยไม่ใช่ตู้เชื่อมไอ้ใบตัด
อันนี้2,200 วัตต์
ครับ
ใช่ตัวนี้ล่ะ
ประมาณนี้แหละ 2,000
220 โวลต์ 50 เมกะเฮิรตซ์ ฟ้าก่อน
ใส่อินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ พี่บุ๊ลอง
อันนี้ตัดยาก เดี๋ยวจะเชื่อมนะ
ไม่ คือเชื่อมตัวนี้ได้ไอ้ตัดตัวนี้ได้คือได้แล้วล่ะพี่
ใช่ ถ้าเหล็กกล่องมันจะบางกว่านี้มันตัดง่ายกว่านี้ไง
อ๋อใช่อันนี้มันหนา
อันนี้มันตัดยาก
อ่ะ
ใช่
อันนี้ต้องเป็นเอา
พี่บุ๊ ลองเชื่อมดู อันนี้สำคัญ
นั่นเดี๋ยวผมลองเชื่อมดู
เอาครับ
พี่บุ๊เสียบสายเชื่อม
ค่อยอุ่นใจนะนอนไม่หลับเลยผมพูดจริงๆนะ นอนไม่หลับเลยนะเมื่อคืน
อ่ะเปิดเครื่องแล้วพี่ต้องรอมันนิดนึงนะ หมายถึงว่าให้ไฟมันวิ่งสักแป๊บนึงแล้วก็
นี่เดี๋ยวไม่ดีนี่
เอาได้เลยฮะ
อ๋อ
มัดกันไว้ ปืด
ละลาย
เอา
ขนขึ้นรถเราไม่ค่อยเจ็บ
มาจากรถ
หมุนแล้วก่อนปะ คนทำก็งอแงเหนื่อย งอแง
ธรรมดานะครับคุมคนนี่ยากสุดละ
ใช่ เอาใจเขาไม่ใส่ใจเรา
อะไรทำเองได้ผมทำเอง
เงินก็จะเอาอันนั้นก็ไม่พร้อมอันนี้ก็ไม่พร้อมก็ไม่มาอีกวันนี้เอา โว้ยเอ้ย เอาจริงเนี่ยป๋า เราคนออกตังออกอะไรน่ะ เรา
เราก็อยากได้งานเนาะเราก็อยากได้ที่เราตั้งเป้าไว้อ่ะ
ก็อยากแล้วเป็นของเราทีนี้มันไม่ได้แค่นี้ตัวเองต้องทำบ้านพักของตัวเองอีก เพราะตัวเองเป็นลูกน้องเราเราต้องพาไปรับงานนู่นนี่นั่นอีก
อ่ะ ลองเลยพี่
โอ้เราแบกรับอยู่คนเดียวเลย ที่เขาเดือนนึงเป็นกระสอบ ลูกน้อง
กินเยอะขนาดนั้นเลยเนี่ย
โอ้7-8 คนแล้วต่อภาษีให้อีกนะ
อ๋อ 7-8 คน
ต่างด้าวนะ
ครับ โอ้ยแพงไงภาษี
ทุกเดือนทุกเดือนหรือทุก2 เดือน
คนละ 12,000 13,000 นะเฮ้ยไม่ธรรมดานะ ปวดหัว ลำไรแม่งก็จะหนัก นี่คือการเชื่อม เหล็ก ที่หนาๆเลย
อือฮึ นี่ครับทดสอบเชื่อมละเมื่อกี้ทดสอบใบตัดไปละ อินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ charger
ตู้ผมดีกว่านี้
30 แอมป์อ่ะ
เป็นไง
ตู้ผมดีกว่านี้นิ่มกว่านี้
โอเค
ขนาดนี้ยังใช้ได้เลย
ได้ไหม
ได้
แบต200 แอมป์ 2ลูกนะ
ของผมเล็กกว่านี้
ยี่ห้ออะไร
เดี๋ยวจะติดตั้งตอนนี้ทดสอบก่อน
อีกยี่ห้อหนึ่ง
ติดตั้งก็เอาตู้ไว้นี่ตู้อยู่นั้นเอามาช่วยตรงนี้
ไอ้ร้านมันไม่แนะนำยี่ห้อนี้อะ
ที่เชื่อมกับที่ไฟ overload หลายๆอย่างนะผมเล็กกว่านี้
สนใจติดต่อได้ครับ ร้านบนอินซิลิคอนหรือโซลาร์เซลล์
มันยี่ห้ออะไร
แต่หลายบาทนะ
โคราช